15เด้อค่ะ 2515 ครบรอบเป็นสาวอีกปีนะคะ 52
ครับผม <laughs> ครับผม
52นะคะเด้อ
สอง
52
ค่ะ พอดีครบนะคะ 652วันที่ 6เนี่ย
ครับอย่าลืมปู อย่าลืมปูต่ออายุให้นะครับตัวงวดต่ออายุ
917ปี
917 กับ 916ครับ
โอ้ อายุแม่ครูยังเงียนอยู่
ครับ
ปู่ต่ออายุให้917กับ916นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะเบิ่งติดตามนำช่องเฮาเด้อค่ะหาแค่แม่ครูก็ลืม
ครับ ยังได้ช่วยฮอด900ปี
มาแต่900ก็เยี่ยมแต่90บาทแต่ 90
90
90 บาท
เออ
แต่90ปีก็สิคลานไปแล้ว นอกจากปู่ซอยนั่นแล้วเนาะ
ครับผม
อภินิหารมีเก่งนะ ร่างกายแข็งแรงขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ
อยู่จักปีก็บ่รู้จักคือกัน ค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC เพิ่นอวยพรมานะคะให้แม่ครูสุขภาพแข็งแรงว่าซั่น
ครับผม
ค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ครูก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อก็ให้พรที่ FC อวยพรมาก็ให้ได้รับนำกันนั่นล่ะครับ FC นะคะให้ได้
ครับผม
มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานมีสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
งวดสิมาให้ถึงนำกันวันที่17นะคะให้ได้โชคนำกันแม่ครูก็สิขอพรปู่แล้วขอรางวัลเด้อวันเกิดขอให้
ครับ
FC ได้นำกันนะคะให้ว่าได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ มื้ออื่นแม่ครูก็สิตักบาตรก่อนเนาะค่ะเฮ็ดบุญบาตรขึ้นบุญบ้านเฮ็ดบุญบ้านเนาะค่ะ
ครับผม
ครบรอบพอดีนะคะปีกายนี้มันขึ้นบ้านใหม่วันที่ 6มกราคมใส่วันเกิด
ครับ ครับ ของมันเกิดพร้อม
เป็นสิริมงคลงวดนี้ก็เป็นสิริมงคลอีก6มกราค่ะฉลองล้านวิวอีก
ล้านวิวอีก
ค่ะล้านวิวอีกแน่
ล้านกว่าวิวเลยครับล้านกว่าเลยครับล้านกว่า
ล้านกว่านะคะแม่เนาะ
ครับผม
จังว่าทีมงานของงานฮักไอเดียนะคะเพิ่น ผู้กำกับนะคะอาจารย์วรวุฒิแม่นบ่อีก
ครับแม่นครับ
ค่ะเพิ่นก็สิมาร่วมงานนำมื้ออื่นนะคะฉลองล้านวิวใส่วันเกิดแม่ครูพร้อมค่ะให้ว่ามีแต่แนวดีๆเข้ามานะคะ
ครับผม
ล้านวิวเงินแสนเงินล้านเข้าได้เนาะยิ้มหลายล้านเงินล้านล้านวิว
ครับ ครับผม อืม บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
ค่ะ FC ก็ได้ล้านล้านวิวนะคะด้วยกำลังแรงใจของ FC พ่อแม่พี่น้องนะคะ
ครับ
เพิ่นเบิ่งให้นะคะเพิ่น เบิ่งเพลงอิหยังก็ฮักแม่ฮ้างนะคะ
หักแม่ห้างครับ
ฮักแม่ฮ้างค่ะเป็นผลงานที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะแต่งเองร้องเองนะคะร้องคู่กับอาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัยแม่ครูก็ได้เรียก
ครับ ครับผม ได้ยินข่าวว่าที่มีเวอร์ชัน2อีกติครับ
อาจารย์รุ่งโรจน์ เวอร์ชัน2รอติดตามด้วยค่ะครับพี่นิสาธิตทองจันทร์ก่อนนี่แหละค่ะมือวันที่8เพิ่นก็สิมาใส่เสียงนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ฟังสไตล์ของลุงโลดร้องคู่กับแม่ครูแล้วก็ฟังสไตล์ของสาธิตร้องคู่กับแม่ครูกับเพลงเก่านั่นแหละค่ะฮักแม่ฮ้างนะคะ
ครับ ครับผม
ฮักแม่ฮ้าง ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีแม่ฮ้างภาค2
ครับผม
ค่ะ รอติดตามเด้อค่ะ
ครับ
มื้ออื่นก็พบพ้อกับไอ้นิด สาธิต ทองจันทร์ ไอ้นิด สาธิต ทองจันทร์ เพิ่นก็มาร่วมงานนำเนาะค่ะ
ครับผม
มาทุกงานนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็อยู่ดีมีแฮง คันมีโชคมีลาภ วันที่ 17 เนาะ
ครับ
ก็สิฉลองนี่ล่ะค่ะ ที่หอปู่นี่ล่ะ อาจจะเอาวงดนตรีชุดใหญ่ อาจจะเอาสาธิต รุ่งโรจน์มาประกบนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
หลายคน หลายผู้หลายคน นักร้องศิลปินอาวุโส ถือว่ารุ่นครูบาอาจารย์
ครับผม
หาเบิ่งยากเลยค่ะ แม่นว่าเฒ่า แต่ว่าเสียงเพิ่นยังคงที่เนาะค่ะ
ครับผม
คือรุ่งโรจน์กับสาธิตนี่เป็นนักร้อง ให้ว่าอยู่ในดวงใจของพ่อแม่พี่น้องเนาะ รุ่นเก่า รุ่นอิหยังก็เพิ่นเอิ้นรุ่น 90 บ่
ครับผม
ค่ะ เพิ่นฮู้จักหมดเนาะค่ะ รุ่นนาคน้อยจั่งซี้ก็มักคือกัน สาธิต รุ่งโรจน์ฮู้จัก แต่ว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่บ่ฮู้จัก รุ่นน้องไอ้ฮู้จักบ่ ฮู้จัก <laughs> นั่นล่ะ เพราะว่ามันเป็นในดวงใจของพ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดนี้แม่ครูก็มีความสามารถนะคะ มีความสามารถแต่งเพลง มักในเสียงร้องเสียงรำจั่งซี้นะคะ
ครับ
ปู่เฮาก็ประทานให้ คันบ่มีปู่แม่ครูก็บ่มีมื้อนี้นะคะ บ่มี
ครับผม
ว่าสิได้เฮ็ดได้สร้าง หรือว่าสิได้มีโอกาสได้แต่งกลอนลำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งความสามารถได้ฟังนะคะ แล้วก็นักร้องในดวงใจเฮาก็สาธิต ไอ้นิด สาธิต ทองจันทร์ พร้อมกับรุ่งโรจน์ เพชรธงชัย ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ได้เบิ่งง่ายเด้เนาะเยี่ยม
ครับผม
คันบ่อีหลีอีหลอ
ครับ เนาะ บ่อีหลีอีหลอบ่ได้เบิ่ง
แม่น อันนี้ก็ถือว่าปู่ประทานให้
สมัยก่อนๆ ส่วนสิจ้างเบิ่งก็หลายแสนครับ
โอ้ บ่ธรรมดา
ครับผม
2-3 แสน
เบิ่ง
ครับ เห็นพ่อแบบ เห็นพ่อแบบๆ นี่แหละครับ
เห็นพ่อแบบๆ ได้กินข้าวนำกันค่ะ
ครับ
นั่งกินข้าวนำกันค่ะ เป็นฮอดพี่ฮอดน้องกันเนาะ
ครับผม
แค่นี้ละปู่เพิ่นดึงมา คือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ให้ว่าให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็ได้สร้างความม่วนซื่นจั่งซี้นะคะ แม่ครูก็เฮ็ดมาตลอดเนาะค่ะ
ค่ะ
ให้ว่าทำบุญมาตลอดทุกมื้อนะคะ จั่งใดก็นี่ล่ะ จั่งใดแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ปีใหม่แล้วเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดสิอกหักผิดหวังกับตัวเลขตัวเบอร์ ขอให้สมหวังนะคะ อย่าผิดหวัง ว่าต่อไปความคำอวยพรแม่ครูให้สมหวังสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ ให้ได้ สำหรับตัวเลขอยากเสี่ยงกะ พ.ศ. เกิดแม่ครูก็ 2515 นะคะเนาะ
ครับผม
2515 แล้วก็อายุก็สิครบ 52 ปี มื้ออื่นวันที่ 6 นะคะ
ครับ
6 มกรานะคะ 6 มกรา 2515 ครบรอบ 52 ปี 5152 นะคะ
เกิดวันที่ 6 มื้อเดียวโคโลตัวนี้
เออ โคโลค่ะ 6
06 ครับ
ขนาดใส่เลขสามตัว 6 อย่ามาเด้อเนาะ
ครับผม
เยี่ยม 06 วัน
เออ
ค่ะ บ่แน่เด้อค่ะเด้อ 6 โคโลนะคะ
ครับ 6 โคโลครับ
บ่มีตัวใส่เอาศูนย์ใส่นะคะ 0660
ครับผม ครับ
ค่ะ สำหรับมื้ออื่นแม่ครูอาจจะถ้ามีเวลานาคน้อยหาอันนั้นไว้แหน่ อันนี้ก็ธูป เสปู่ตาเพิ่น
โอ้จุด
เรียกให้
ให้
เรียกให้แล้วก็สิไปจุดอยู่อั่น
ต้นกล้วย
บ่แม่นบ่ต้นกล้วยเด้ <laughs> เดี๋ยวมีศาลอยู่
มีศาลอยู่ครับ
ศาลปู่บุญมาเนี่ย
โอ้ ศาลปู่บุญมา
อันคิวๆ งวดก่อนเนี่ยไปจุดออกฮอดสามตัวเนาะว่าเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ คนลืมซื่อๆ เพราะว่าแม่ครูจุดแต่แรกๆ ตอนที่ไปขึ้นบ้านใหม่หั่นแหม
ครับผม
อันนี้แล้ว เดี๋ยวหั้นนั้นให้ปู่ได้หยิบให้ ให้เราเรียกให้ แล้วก็มื้ออื่นแม่ครูสิไปจุด แล้วก็อาจจะหันแม่ครูบ่ได้เว้าก็สิยิ้มกับเอกนะคะ
ครับผม
กับแตงโมไปส่องให้เพิ่นเบิ่งนะคะว่ามันได้ตัวใดเนาะ
ครับ ครับผม
แม่ครูก็สิอธิษฐานเพื่อให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็นางสาวสุภาพร บุตรผามะตะนังนะคะ ขอร่วมบุญนำปู่ 1,500 นะคะ แม่ได้ทิปให้แม่ครู 200 มีวัน มียิ้ม มีนาคน้อยนะคะ นาคน้อย 100 ค่ะ ยิ้ม 100
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ของวัน 100
ขอบคุณค่ะ เพิ่นเรียน
ทางนี้แม่นบ่ <laughs> ผิดทางวะ อันนี้เพิ่นแก้บนเนาะค่ะ เพิ่นไปทำงานอยู่เกาหลีนะคะ นายศักดิ์สิริ แสงพา กับนางสาวดวงฤทัย พรหมรัตน์นะคะ ร่วมถวายผ้าป่าปู่ตานะคะ เป็นเงิน 5,000 บาทนะคะ แก้บนว่าซั่น สาธุค่ะ สิเป็นงานเพิ่นสำเร็จเนาะ
เพิ่นผ่าน ตม.
เพิ่นผ่านเนาะ อันนี้ทิปแม่ครู 300 ทิปปู่ตา 400 ทิปน้องวัน 300 นะคะ สาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นางพิกุล นางพิกุลแก้วคุ้มสันนะคะ ถวายปู่ 300 แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็นางภารดีฝึกหัดนะคะ เกิดวันที่ 6 มกรานะคะ พ.ศ. 2513 นะคะ ถวายร่วมสร้างมหาเจดีย์ 2,000 บาท แม่ครู 500 ยิ้ม 300 นาคน้อย 200 ค่ะ สาธุค่ะ อวยพรวันเกิดให้นำได้ว่าสันวันที่ 6
ครับ
อวยพรวันเกิดกับแม่ครูนั่นแหละ
ครับ เกิดมื้อเดียวกัน
เกิดวันที่ 6 คือกัน แต่ว่าคนละ พ.ศ.
คนละ พ.ศ. ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนะคะ
ครับ
ถวายปู่ 100 แม่ครู 100 ยิ้ม 100 นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้นางจุฑาพร แป้นสุขานะคะ ถวายปู่ 200 แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ สาธุ
ขอบคุณครับ
ค่ะ บัดนี้ก็ฟังเสียงปู่เด้อค่ะบัดนี้ ค่ะ ผู้ใดสิมาร่วมงานนำมื้ออื่นก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อ ที่บ้านเลขที่ 377 หมู่ 11 บ้านนาหวานนะคะ 377 หมู่
ครับผม
11 บ้านนาหวานนะคะ
งานเริ่มช่วงเช้าเนาะครับ
ค่ะ ช่วง ให้ว่ามา 1 โมงนั่นล่ะค่ะ 1 โมงเริ่มงานนะคะพระเพิ่นก็พอดีเข้ามา
ครับผม ครับ
พระจักรูปค่ะแม่ครู
หกค่ะ พระหก
เพื่อเพิ่นมาเตรียมใส่บาตรเนาะ
แม่น พระหก แม่ชีหกเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ หาเพิ่นอยากมาใส่บาตรบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าไกล เพิ่นก็มาแล้วนั่น เพิ่นฮอดแต่เดินทางมา แม่อีหยังก็
จากกรุงเทพฯ
แม่รัญญามาจากกรุงเทพฯ เหมารถมาแล้ว
ครับผม
ค่ะ มาทุกงานแล้วแม่รัญญา
ครับ ค่ะ มาซอยงาน
ค่ะ มาตลอด คุณวราเลยบ่ได้มาเลยนะ คุณวรา ผู้พาเป็นมาค่ะ
คุณมาลามา
ก่อข้อบอกงอข้อ
งอข้อ
งอข้อ
ครับ
มกราคม 2567 เนาะ
ครับผม
บาดนี้จะอวยพรวันเกิดให้แม่ครูเนาะ วันที่ 6 มกราคม 251 หาย พอพ่อขอเกิดผู้ขาว่าสั่น อายุแม่ครูก็ได้ประมาณ 52 เนาะ
ครับ
ได้ 52 พอเปิดสิริมงคล มันก็เปิดสิริมงคลเกิดจากของนั่นน่ะเนาะ
ครับผม
คนเฮานั่นน่ะเริ่ม
ครับ
ได้รีโร่ นี่แหละ เวลาไม่คอยค่า กาลเวลาไม่คอยใคร ทุกสิ่งอย่างมันเปลี่ยนไป เริ่มจาก 51 เป็น 52 จังคือละเริ่ม
ครับ
อายุมันกะเปลี่ยนไป อายุขัยคนมันกะเฒ่าชราแล้วมันกะแก่ชราไปเรื่อยเด้อ จะว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยเป็นหยังเนาะลูกเนาะ
ครับผม
Happy birthday to you, Happy birthday to you. โอ้ย สิไปเว้าอยู่ ใช่ไหมดอกบักเด้อ จะตื่นพอเด้อ ครับว่า Happy birthday to you เอาพอคือชันแต่มันหนาวเนาะ
ครับผม
วันเกิดแม่ครูขอให้แม่ครูสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์พูนผล อย่าจ่อย
อย่าจ่อย
บ่ให้จ่อยเด้อลูกเด้อ ให้อ้วน หรือพี่หยัง พ่อจะว่าจังซั่น ให้เงินไหลนอง ทองไหลเข้ามา เต็มบ้านเต็มเฮือนเด้อ ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง ให้ได้กินได้ทาน ด้วยองค์ปู่ ปู่ชีพขาวและปู่บุญคุ้ม ปู่ภูมิ ปู่ตา คือรักสมรักษาร่างสังขารขององค์แม่ครู ขอให้แม่ครูอายุวรรณะสุขะพละหึงหึง แล้วก็รวยตลอดปี แล้วก็ขอให้ตลอดไป คือใช้เครื่องโยง องค์แม่ครู ให้เจริญก้าวหน้า อายุให้ได้จักปีละอยู่ จะต่ออายุให้แม่ครูเลยงวดนี้ แม่ครูจะมี 52 เนาะ
ครับปู่
ต่อไปอีกจักปีเบิ่งกันเด้อ บ่เคยอีก เออ 90 ปี 90 ก็ยืมไป
90 ปี
ต่อให้แม่ครู 90 90 แล้วลูกเด้อ